เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ จากรูปนะคะ กล่องถูกดึงให้เคลื่อนที่ด้วยแรง แปดสิบ นิวตัน ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ระหว่างพื้นกับกล่องมีค่า ศูนย์จุดสอง จงหาแรงเสียดทานจลน์ และกล่องใบนี้จะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่าใด เรามาพิจารณาตัวแปรกันก่อนนะคะ คำนี้นะคะ แรง แปดสิบ นิวตัน ก็คือตัวแปร F นั่นเอง ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ ศูนย์จุดสอง อ่าก็ตัวแปรนี้ก็คือ มิว เค จงหาแรงเสียดทานจลน์ก็คือหา เอฟ เค นั่นเอง ถามว่ากล่องใบนี้จะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่าไหร่ อีกตัวแปรหนึ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือความเร่ง A นั่นเอง จากในรูปนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องใส่เพิ่มเติมก็คือแรงที่พื้น ดันกล่องขึ้นมา นั่นก็คือแรง N และน้ำหนักของกล่องก็คือ เอ็ม จี นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวแรกที่เราจะหาได้ก็คือจากสมการ N เท่ากับ เอ็ม จี แทนค่ามวลด้วย สี่สิบ กิโลกรัมนะคะ ตรงนี้นะคะมวล สี่สิบ กิโลกรัม คูณกับค่า G คือ สิบ นะคะ จะได้ค่า N มา สี่ร้อย นิวตันค่ะ ต่อไปสมการ เอฟ เค เท่ากับ มิว เค เอ็น เราแทน มิว เค ด้วย ศูนย์จุดสอง N แทนด้วย สี่ร้อย คูณกันนะคะ ก็จะได้แรงเสียดทานจลน์มาเท่ากับ แปดสิบ นิวตันค่ะ ต่อไปเรามาหาความเร่งนะคะ โดยใช้กฎข้อที่สองของนิวตันค่ะ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F คืออะไร ด้านซ้ายนี่ก็คือแรง แปดสิบ นิวตัน ส่วนด้านอันด้านขวาขอโทษค่ะ ด้านขวาเนี่ยนะคะ ก็คือแรง แปดสิบ นิวตัน ด้านซ้ายก็คือแรงเสียดทานจลน์ ตรงกันข้ามกัน นักเรียนจะต้องนำเอาแรงนะคะ มาลบออกซะแรงเสียดทาน นี่คือซิกมา F นะคะ M ก็คือ สี่สิบ ความเร่งติดตัวแปรไว้นะคะ เราแทนค่าเลยค่ะ แทนค่า F ด้วย แปดสิบ และ เอฟ เค ที่เราหาได้เมื่อสักครู่นี้ได้ แปดสิบ นะคะ เท่ากับ สี่สิบ เอ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ความเร่งตอบ ศูนย์ เรามาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ เป็นตัวอย่างที่กรณีแรงภายนอกทำมุมกับพื้นระดับค่ะ โจทย์บอกว่าวัตถุวางอยู่บนพื้นระดับนะคะ ซึ่งมีแรงดึง หกสิบ นิวตัน กระทำในมุม สามสิบ องศานะคะ ดังในรูป จะทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนะคะ จงหาแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นค่ะ นี่คือรูปภาพนะคะ กล่องนะคะซึ่งวางอยู่แล้วถูกแรง หกสิบ นิวตัน ดึงในทิศทำมุม สามสิบ องศากับแนวระดับนักเรียนต้องใส่แรงอื่นๆเพิ่มเติมค่ะนี่คือแรง เอ็ม จี ก็คือน้ำหนักของวัตถุนะคะใส่แรง N นะคะแรงที่พื้นกระทำต่อวัตถุ และอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยคือแรงเสียดทานที่ เอฟ เค ที่เกิดขึ้นต่อต้านทิศของการเคลื่อนที่นะคะ เพราะวัตถุจะต้องเคลื่อนที่ไปด้านขวาแต่แรง F เนี่ยมันยังไม่ได้อยู่ในแนวของการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะนักเรียนจะต้องทำการแตกแรง F หกสิบ องศาให้อยู่ในแนวระดับ นะคะโดยการทำเส้นประลงมาใน ตั้งฉากกับแนวระดับนะคะเพราะฉะนั้นจะได้ เอฟ เอ็กซ์ ทางด้านนี้เท่ากับ F เดิมคูณกับค่า cos สามสิบ องศาและแตกแรง F หกสิบ เนี่ยขึ้นไปในแนวดิ่งนะคะก็จะได้แรง เอฟ วาย มีค่าเท่ากับ F sin สามสิบ จากนั้นนะคะเรามาใช้กฎการเคลื่อนที่ข้อที่หนึ่งของนิวตันกันนะคะ เพราะเนื่องจากประโยคนี้ค่ะเขาบอกว่าวัตถุเกิดการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวเมื่อเกิดความเร็วคงตัวเราก็จะพบว่าซิกมา F จะต้องมีค่าเป็นศูนย์แน่นอนนะคะ เราก็จะได้ว่า เอฟ เค ก็คือแรงทางด้านทิศซ้ายเนี่ยนะคะก็คือแรงเสียดทานจะมีค่าเท่ากับแรงที่มาทางด้านขวาก็คือ เอฟ เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ นั่นเองนะคะซึ่งมีค่าเท่ากับ F cos สามสิบ เราก็แทนค่า F ด้วยหกสิบนะคะ cos สามสิบก็คือ ศูนย์จุดแปดหกหก ค่ะ ก็จะได้ค่าของ ความเสียดทานจนออกมาได้เท่ากับ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าหก นิวตัน ตัวอย่างต่อไปนะคะเป็นกรณีที่วัตถุอยู่บนพื้นเอียงค่ะ เพราะในรูปนะคะเราก็จะเห็นว่ามี กล่องนะคะมวลสามกิโลกรัมวางไว้บนพื้นเอียงนะคะซึ่งทำมุมสามสิบองศา กับแนวระดับนะคะ กล่องอันนี้จะวางนิ่งอยู่ ดังรูปนะคะให้หาขนาดของ แรงเสียดทานนะคะ ที่กระทำกับกล่องนี้นะคะกับพื้นนะคะของพื้นเอียง โดยกำหนดให้ค่า mu s เนี่ยนะคะเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า ก่อนอื่นนะคะให้นักเรียนใส่ นี่เลยค่ะน้ำหนักของกล่องนะคะซึ่งมีทิศตั้งฉากกับพื้นนะคะ W เท่ากับ เอ็ม จี และทำการแตก เอ็ม จี ตรงเนี้ยให้อยู่ในแนวตั้งฉากกับพื้นเอียง ก็จะได้ค่า เอ็ม จี cos สามสิบ และแตก เอ็ม จี เข้าสู่แนวขนานกับพื้นเอียงนะคะ มีค่าเท่ากับ เอ็ม จี sin สามสิบ และแรง N นะคะ แรงที่ตั้งตั้งฉากกับพื้นนะคะ N มีทิศขึ้นนะคะ ตั้งฉากกับพื้นเอียง จะเกิดแรงเสียดทานนะคะ ในทิศขึ้นนะคะ และเราก็ใช้สมการนี้ได้นะคะ เอฟ เอส เท่ากับ mu s คูณ n โดยที่ค่า n ตรงนี้นะคะ จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี cos สามสิบ เพราะเราจะเห็นว่า n กับ เอ็ม จี cos สามสิบ เนี่ย อยู่ในแนวดิ่งนะคะ ตรงกันข้ามกัน และแทนค่าเลยค่ะ mu s เท่ากับ เอ็ม จี cos theta เราแทนค่า n ตรงนี้นะคะ ด้วย เอ็ม จี cos สามสิบ แทนค่า mu ด้วย ศูนย์จุดเก้า นะคะ คูณมวล สาม คูณ g สิบ คูณด้วย cos สามสิบ คือ ศูนย์จุดแปดหกหก ก็จะได้ค่าแรงเสียดทานสถิตเท่ากับ ยี่สิบสามจุดสามแปด ลองมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเราพิจารณาเฉพาะแรงแนวแนวนี้นะคะ แนวขนานกับพื้นเอียงก็จะพบแรงที่หนึ่งก็คือแรงเสียดทาน กับแรงที่สองก็คือแรงที่ฉุดให้กล่องนี้ลงก็คือ เอ็ม จี sin สามสิบ เราบอกว่ามันนิ่งอยู่กับพื้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองค่าเนี่ยจะมีค่าเท่ากัน จากกฎข้อที่หนึ่งบอกว่าเมื่อนิ่งนะคะ จะได้ว่าซิกมา F เท่ากับศูนย์ เราสามารถเขียนสมการได้ว่า เอฟ เอส เนี่ยนะคะ จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี sin สามสิบ เราก็แทนค่า m ด้วย สาม g สิบ sin สามสิบ ศูนย์จุดห้า ก็จะได้ เอฟ เอส เท่ากับ สิบห้า แต่เมื่อสักครู่นี้นะคะ แรงเสียดทานที่ทำเมื่อสักครู่นี้ได้ ยี่สิบสามจุดสามแปด นะคะ แต่แรงเสียดทานสถิตที่พื้นนะคะ กระทำกับกล่องเนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบห้า นิวตัน จึงจะพบว่าแรงเสียดทานเมื่อสักครู่นี้เรียกว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดเนี่ยมันมีค่าอยู่ ยี่สิบสามจุดสามแปด จึงทำให้กล่องเนี่ยมีลักษณะคือนิ่งอยู่นะคะ ไม่เกิดการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ